สัตว์ไม่ใช่สัตว์แต่เป็นสัตว์ อย่างมนุษย์สัตว์ <coughs> สัตว์ก็คือสัตว์ที่เป็นมนุษย์ก็คือ ปานา อทินนากาเมมุสาสุรา ปานาก็เป็นสัตว์ อทินนาก็เป็นสัตว์ กาเมก็เป็นสัตว์
อืม
สัตว์นะถ้าเธอทำผิดเธอก็เป็นสัตว์นรกไง
อืม
นี่ไม่ผิดสิมันอย่างสินี่อันนี้เขาเรียกว่าจากตัวญาณญาณอย่างรู้ถึงที่สรรพสัตว์ที่เกิดเป็นเหตุเป็นปัจจัย
จ้ะ
ของโลกไง
จ้ะ
เนี่ยมันรู้จริงเสียนั่นอื่นไม่รู้เลย
ถ้าออกบ่อยๆมันจะไปติดสุทธาวาสบ่หลวงตา
ฮะ
ไปติดสุทธาวาส
ผู้รู้มาติดคนแล้ว กามรูปราคารูปราคาก็ติดทันนั้น ปัจจุบันมันติดแล้วมันแก้ยากด้วยบัดเนี่ย
อืม
เพราะ คำมันแตกสลายแล้วเนี่ยมันหาไม่เห็นเด้
อืม
มันจะว่า รู้ทีนี้มันมาจากไหนวะ จะไล่เป็นบ่แล้วหรอล่ะ
อืม
จะไล่เป็นวะ จะไล่คือพอเป็นวะ
มันก็มีบางครั้งมันก็แจงขันนะพ่อ
แกงขัน
เห็นข้างนอกแล้ว น้อมเข้ามาใส่แล้วขันมันก็แจงพ่อ
บาทนี้ บาทนี้ บาทนี้มันมีบาทเด้ เมื่อขันธ์ที่แตกสลายแล้ว เป็นธาตุแล้ว เธอจะเอาธาตุใด มาประกอบด้วยธาตุใด เธอจะเอาหนึ่ง มาเป็นสองได้ยังไง เธอจะเอาสองเป็นสามเป็นสี่ได้ยังไงเธอจะเอาห้าเป็นหนึ่งได้ยังไงเธอจะเอาหนึ่งเป็นร้อยเป็นได้ยังไงจะเอาหนึ่งเป็นพันได้ยังไง นี่คือสาเหตุที่เราหลง เพราะฉะนั้นพระอนาคามีทุกทั้งหลายท่านจึงหลงหลงเพราะอะไรหลงเพราะท่าน ในเบื้องต้นทำการที่สุดท่านไม่เข้าใจ จึงหลงอยู่ตรงนั้น
อืม
หลงเพราะว่ามันสลายไปแล้วซุ่มเหตุอะ บัดนี้มันเหลือแต่ปัจจัยปัจจัยตัวนั้นน่ะ ไม่มีเหตุ จึงหาปัจจัยที่เกิดที่เป็นเหตุไม่ได้ แม้ว่าตัวจะอยู่และย่านกระซังแต่ย่านลูกกระซัง ย่านลูกกระซังเมื่อสังขารดับไปแล้วมันว่างแล้วนะ ว่างแล้วภพแตกสลายแล้ว เมื่อภพแตกสลายเหลือภพเดียวก็คือสังขารคติจิตภพ สังขารคติจิตภพสังขารนั้นน่ะไม่ใช่ภพ แต่เป็นนามพระสังขารแห่งภพ แล้วเจ้าจะไปหาสังขารที่ใด มาเป็นทายาทของสังขาร
อย่างนี้ พอที่ดับก็ต้องถอยมาปัจจุบันนั่นบ่
ถอยเร็ว
เออถอยจากตัวนั้นมาอยู่ปัจจุบัน
เอา โมคคัลลา สั่งฤทธิ์เอาได้ฤทธิ์แล้วนะสุดท้ายมันแตกบ่ได้เท่ากับลงมาปัจจุบันของภพนี่แหละ
โอ้
เวลาขันธ์ห้าไปเลยท่าน
เข้าไปสูงหลายบ่ได้
บ่ได้
มันจะไปติด
ติด
ตอนนี้ถอยลงมา
ถอยลงมาปัจจุบัน
ถอยปัจจุบันมันถึงจะไปได้
อ้าว บ่ให้ไปเว้ย
อืม
ไอ้ว่าไปสิไปสิ
อยู่ซื่อ
อายุซื่อๆเว้ย
อยู่ซื่อๆก็ปัจจุบัน
รู้แต่ว่าการ
อยู่
โอ
เกิดของแต่ละภพเนี่ยนะ
ปัจจุบัน มัน้ก็ดับแล้ว
แล้วมันก็ดับแล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจ
ๆมันแสดงของมันอยู่แต่เราก็แค่
มันแสดงของมันอยู่ นั่นนะ
แลรู้อยู่
คือจะไปหาอย่าหนีอย่าหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไขนี่สโลแกนของตาไงของพ่อไง
อ๋อมันถึงจะไปได้
เอาท่าน โลกทั้งหลายภพทั้งหลายมันเกิดปัจจุบันนี้
ลงมาทรงสติปัฏฐานสี่คือเขา
ที่พ่อไปเห็นพระองค์ที่แรกนะ
อืม
เห็นปุ๊บเห็นครึ่งท่อน เห็นปุ๊บพอเห็นปุ๊บ พระองค์ว่าที่นี่
อืม
ไม่ใช่ที่ ความดับทุกข์ของเธอ
โอ้ พระองค์บอก
พระองค์ว่าโน่น มัชฌิมปฏิปทาภพของเธอนั่นคือการดับภพของเธอ
ให้เดินมัชฌิมาปานกลาง
การดับทุกข์ของเธอ เดี๋ยวพระองค์ว่าท่านปุ๊บเจ้าสั้นๆปัจจุบันเนี่ยเกิดดับเกิดดับอย่างนี้อ๋อ
โอ้ถอยลงมาอยู่การเกิดดับเกิดดับเกิดดับ
เปียกเตาเปียกขาเลียอยู่ไง้
โอ
นั่นอยู่
อยู่กับภพปัจจุบันรูปและนาม
อยู่ปัจจุบันเวลา
ของขันธ์ห้า
วันนี้ ปัจจุบันนั้นนะ ปัจจุบันนั้นนะด้วยไม่มีตัวตน ด้วยให้ไม่มีเจตนาใน รูปและนามของเป็นตัวตน
กายวางใจวาง
ก็ต้องมาได้ด้วยแหละ ผู้ใด ลูกหลานที่เขาไม่เห็นนะ นะ ขนาดน้ำเอา น้ำมาธาตุ มีวิญญาณคล้องเอา
อืม
น้ำธาตุแต่ยังมีวิญญาณคล้องเอา แค่ผัสสะเนี่ยหนทางแห่งตัณหาเนี่ยผัสสะหนทางตัณหาเนี่ย มันไปยังไงมันไปได้ยังไงผัสสะแห่งตัณหา แค่หูฟังมันก็ไปยังไง
อืม
เสียงมันเป็นสัตว์ไง
เป็นอารมณ์
ท่านเข้าใจว่าเสียงเป็นสัตว์บ่
เสียงวิสัน
แบ้เป็นแบ้เลยนะ
อ๋อ
จิตไปผูกปุ๊บไปรวด
มันเป็นเสียงของ ภพไง
ครับ
ความหมายน่ะนะ จักจั่นร้องก็เป็นสัตว์ เนี่ยงูอะไรเป็นสัตว์หมด
อืม
คือ ถ้าจะไม่แค่ ขานิดเดียวเลยขาไม่ ขาลิ้นเนี่ยเธอท่านก็จะไปยึดไม่ได้
ติดหมด
ทิศเปิด
อืม
พอมันเป็นสัตว์
คลองอารมณ์ใดว่าได้
เอ้า ตาท่านเห็นเนี่ยเอ้า วิญญาณสัตว์ คำว่าน้ำมาขันนี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน้ำขันนี่ เมื่อมันเข้าใจปั๊บเนี่ยเมื่อมันรู้คำว่าทั้งกันแล้วมันจะแป๊บเดียวมันเป็นอันเดียวกันแล้วแป๊บมันเดียวกันเถอะ
อืม
มันมีสัญญาเวทนาสังขารวิญญาณมันแป๊บเดียวน้ำเดียวมันแป๊บเดียวมันเป็นตัวเดียวกันแป๊บเดียวมันตัวเดียว
แป๊บ
จิตดู
จิต
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไวพ่อไวมาก
จิตดูไล่ปุ๊บเป็นเดรัจฉานทันที
ไวมาก
<laughs> สันนะปั๊บนี่เดี๋ยวเนี่ยหลงที่ติด มันเป็นน้ำ
พลิกภพมันพลิกทันทีเลย
อุ้ยมัน
มันหลงปัจจุบัน
จะได้รู้ล่ะ นามสี่นั่นนะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน่ะมันเป็นอันเดียวกันนะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นนามซื่อๆแต่ว่ามันเป็นอันเดียวกันแต่ว่าอันเดียวกันนั่นนะ มันเป็นสัตว์แต่ละอย่างเอา จักขุตา รูปสัตว์ท่านเห็นบ่ล่ะมีแต่รูป
อืม
มีแต่เสียง
ใช่
ตาเห็นรูปมีรูปตาเห็นเสียงในรูปเนี่ยรูปอย่างหมาน้อยเป็นไหน
อืม
บ่เคยกันเนี่ยหมาน้อยห้องอย่างไหน
ครับ อืม
แมวน้อยห้องอย่างไหนแมวใหญ่แมวกลางห้องไหนข้อยน้อยข้อยใหญ่ห้องไหน
หมาใหญ่เห่าจั่งใสว่าติเนี่ย
มันต่างกัน
อืม
พวกเดียวกันล่ะมันต่างกัน สร้างน้อยสร้างใหญ่ห้องอย่างไหน คนน้อยคนใหญ่ไห้อย่างไหนห้องอย่างไหน
อืม
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่เดียวกันนั่นแหละ มัน จักจั่นห้องอย่างไหนแมงอีห้องไหนอิหยังห้องอย่างไหนมันห้องแบบใดอิหยังมันห้องใด สรรพสัตว์ทั้งหลายตามันเห็นอยู่เนี่ยหูก็ได้ฟังอยู่นี่ จมูกได้กินอยู่นี่กินหยังอ่ะกินเงี้ยวกินฉี่ตดมันเฮาดูกินอยู่นี่ ขี่ควายเป็นยังไงขี่คนขี่หมูขี่ม้าขี่แมวขี่แมวขี่ก็นั่นเป็นไงมันรู้อยู่ในวิญญาณตัวเนี่ย ถ้ามันยึดมันก็เป็นภพเลยเนี่ย ยึดกินก็เป็นภพกินนี่กินหยังกินรูปกินรูปกิน วิญญาณนั่นนะ กินธาตุนั่นนะ ตั้งไปแล้วตายเว้ย
ถ้าฝึกบ่แน่นตายอีหลีเนาะ
วิมันบ่ธรรมดาเด้
อืม
ก็ท่านพอจะก้าวเอาเลยเหรอ
ฝึกบ่แน่นลมบ่ลอกวางบ่ได้เสร็จตายจังว่า
วิตายเนาะ
ว่าน่าย้าน
เฮ็ดจังได๋บัดน่ะเอา คันโตไม่เห็นนะเอาโตไม่เห็นคันพวกโตไม่เห็นนะคือพ่อบ่เนาะ มันตายตั้งแต่เริ่มต้นที่บ่อยู่เนี่ย
ถ้าล้มบ่ได้ตายจังว่านะ
ไม่
ตายแง่ตาย
รูปบ่ว่างเวทนาว่างสัญญาสังขารไม่ว่างขันธ์บ่ว่างเนี่ย ท่านจะเสือท่านเลยจังได๋ท่านก็ ลงอบายแท้ๆรูปก็
อืม ถ้าล้มบ่ได้ไงก็เข้าไอ้
อบายเนี่ย มันไปหลง
เข้าโสดาบันบ่ได้นะ
บ่ได้
บ่ได้
เพราะว่ามันว่างเด้
อืม
ผู้ใดไม่มีลม ตอบมาตรงๆ
บ่มี พี่สายก็บ่มีนะแต่มีสติ
อ้าว
มานี่คันเฮาเข้าใจแล้วนะคันเฮาเข้าใจแล้วนะรู้แล้วว่ารูปเป็นจังซี่ รูปคือหยัง รูปคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสัมผัส
โอ้ยายตัวนี้กัดด้วยนะ
กายธรรมอารมณ์อันนี้คือรูปเลย บ่แม่นว่าเวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบ่ ยึดนั่นเป็นรูปนี่ใช่ แต่ก็ใช่ รูปคือ จักขุโสตฆานะชิวหากามโนรูป อันนี้เป็นรูปสังขารอันนี้เป็นรูปธาตุอันนี้เป็นรูปนามอันนี้เป็นรูปวิญญาณ เอาสิ รูปเบิดอะ เฮ็ดจังได๋ท่านที่จะเข้าใจบ่ เข้าใจแล้วซื่อๆเนี่ยบ่ได้เด้ท่านต้องเห็นผมเนี่ย
ลมบ่หลอกไม่เห็นแล้ว
อุ้ยลงมือแล้ว
ลมไม่ได้เชื่อผมนี่ <laughs> ถ้าลมได้ได้หมด ตัวเดียวคือลมอ่ะ เอกตา
คั นท่านส่งว่างว่างเสือใช่ไหมท่านจะเห็นธาตุสมนั้นเด้
เดี๋ยวจะเห็น
น่ะพ่ออะ แล้วก็บอกว่ามันไม่ดีเดี๋ยวก็บอกว่ามันดี
เปล่า
พ่ออะ
บ่แม่น มันเห็นแล้วว่ามุมคันพวกเพิ่นบ่คมเห็น คันถ้ามันคันบ่ส่งว่างว่างเนี่ยมันบ่เห็น บัดนี้คันส่งว่างแล้วรู้แล้วนะว่าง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 ความเห็นนั่นน่ะคือว่างในปัจจุบัน
เข้าใจ
มันก็ว่างคันถ้าท่านบ่เข้าใจท่านบ่เห็นเนี่ย
พ่อ
คันตาบ่ปั๊บเนี่ยคันท่านบ่เห็นคือผมบ่เนี่ย
ผลสรุปแล้วมันต้องเห็นเหตุด้วยใช่ไหมพ่อ
เห็นเนี่ยแต่เนาะ
น่ะ
ทั้งรู้และเห็น
บ่เห็นมันสิได้บ่เห็น
เห็น
เห็นแล้วก็วางรู้แล้วก็วาง
จะรู้ติ ก็ท่านพอจะว่าได้รู้ซื่อๆบ่ได้บ่เห็นก็บ่ได้เห็นบ่รู้ก็บ่ได้
น่ะมันต้องเห็นพ่อมันต้องแจง
ต้องทั้งรู้ทั้งเห็น
มันต้องรู้เด้
มันต้อง
ต้องเข้าให้แจ่มแจ้งจังว่านะ
คันถ้าท่านรู้ ซื่อๆนี่
ค่อยถอยค่อยมาวางเหตุ
แยกเหตุแยกเหตุเออ
เอาจังซี่ ท่านรู้จักว่าเห็นกับรู้ เข้าใจกัน
คนละ
ท่านรู้จักว่า
คนละแบบครับเห็นก็คือเห็นรู้ก็คือเข้าใจ
ฮะ ท่านเข้าใจอย่างเห็นกับรู้ท่านเข้าใจยังไงสมมติ
เห็นก็เห็นธรรมดารู้ก็คือรู้ว่าเนี่ยคืออะไร อันนี้ความสูงคือว่าผมเห็นประตูเนี่ยคือเห็นไอ้ตัวรู้คือประตูไอ้เนี่ยมันเป็นกระจก
ยกตัวอย่าง เอา
รู้ว่าเนี่ยใช้เปิดประมาณนี้
เข้าใจ
เอาความสูง
สรุป
อันนี้ไม่ได้เกี่ยว
ท่าน แต่ว่าท่าน รู้จักรถไหม
อ่าครับครับครับคุณตาครับ
โอ้อากาศเย็นเริ่มเย็น
เย็นพัดลมเย็นพัดลม
รถเนี่ยรถเก๋งท่านรู้ไหม
ฮะอ้าว
เย็นพัดลม
รู้จักครับ
ว่าแล้ว
ต่างกับรถปิกอัพยังไง
มันเย็นอะไรวะ
สมมติ
ปิกอัพมีกระบะ
แต่มันก็เย็นนะ
รถเก๋งไม่มีกระบะครับ
เข้าใจ รถปิกอัพเนี่ยต่างกับรถ ไอ้6 ล้อยังไง6 ล้อเล็ก6 ล้อใหญ่ต่างกันยังไง
รถหกล้อมีหกล้อรถเก๋งมีสี่ล้อครับต่าง
อันนี้คือนั่นน่ะทีนี้ ท่าน ขี่รถวันนี้ท่านผ่านมาเสร็จแล้วลพบุรีไหม
ผ่านครับหนึ่งครับ
ผ่านใช่ไหม
นะ
ท่านผ่านใช่ไหมผ่านตรงไหน
ไม่รู้ครับ <laughs> ตรงไหน
ผ่านได้ละผ่านตรงไหน
นะ
ผ่านอันว่าท่าน วงเวียน สิงโตวะวงเวียนสิงโตวะ ผ่านมาลิงบ่
ผ่านพ่อ
ลิงใช่ผ่าน
ผ่าน มาสิงโตวะ
อัน
สิงโตน้ำสีพุ่งอ่ะ
มีแล้วก็มีวงเวียนมีกระทงกระทงใหญ่ๆพ่อเขาทำกระทงไว้อ่ะ
เอา ท่านเห็นเนี่ยเป็นบ่ ท่านผ่านมาเป็นบ่
ครับผ่านครับหนู
ผ่านมาเนี่ยมีอย่างเงี้ยเยอะวงเวียนนั่น มีอย่างไรอยู่หัน มีอะไรบ้างอยู่หัน
จำไม่ได้
นั่น แสดงว่าท่านบ่ ตาเห็นซื่อแต่ว่า ใจมันบ่ฮู้
ไม่รู้
นั่นแหละคือท่านบ่เห็นคม
เห็นความเป็นจริงความเป็นจริง
คมเห็น บ่ฮู้คมรู้คมรู้บ่ฮู้บ่
ไม่มีความรู้ในการเห็น
ใช่
ไม่มีละเอียด
เขาละเอียดมี
อย่าง
ความละเอียดไม่มี
เห็นนี่เห็นนี่ไม่ใช่เสาเห็นเฉยๆแต่ถ้าละเอียดคือเนี่ยเสานะสีแดงนี่ขาวนะ
ต้องเห็นข้างในเสา
เห็นได้อีก
<laughs> เห็นแล้วรู้ด้วยมันเป็นเสาแต่ถ้าเห็นจริงไม่ได้ไม่รู้เป็นเสา เนี่ยเสา
เข้าใจเข้าใจอันนั้นคือสัญญาไง
ประมาณเนี้ย <laughs>
แค่ท่านเอาสัญญามาพูดไง
ครับใช่ครับสัญญาว่า
แต่ว่ามันก็เกิดจากสัญญาจริงๆ แต่ว่า ถ้าพูดว่า ดินมาจากอะไร
ดินมันก็จากใบไม้ทับถมแล้วก็กลายดิน <laughs> ธาตุดินนะครับธาตุดิน
และธาตุดินเนี่ยธาตุดินที่เป็นธรรมชาติกับธาตุดินที่เป็นธรรมชาติที่สุดคือต่างกันยังไง
ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่รู้ครับ
นั่นเส้นเดียว
<laughs>
ธาตุดินที่ธรรมชาติที่สุด ก็คือธาตุดินของสังขารไง
อ๋อครับผมเข้าใจ
ธาตุไฟที่ธรรมชาติที่สุดก็คือธาตุไฟของสังขารไง
ใช่ครับ
ธาตุน้ำที่ละเอียดที่สุดก็คือธาตุน้ำของสังขารไง ธาตุลมที่ละเอียดที่สุด ก็คือธาตุลมของสังขารไง
ครับ
มันละเอียดยังไง
มันมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้
ละเอียด
<laughs> ข้างนอกมันสามารถสัมผัสได้ข้างในมันไม่เห็นไม่สัมผัสไม่ได้
ไม่สัมผัสวันนี้หายใจเขาก็เขารู้อยู่
<laughs> นี่ผมไม่เข้าใจครับ
แต่ดูอันนี้คือมันรู้ยังไงอ่ะ
เออ
ลม อะไรกัน ลมอะไรกันนะ ลมขึ้นเบื้องสูงลมลงเบื้องต่ำ ลมภายในกายลมในลำไส้ลมหายใจ
ที่ผู้เฒ่าเป็น
ลมเนี่ยมันหลายลมนี่
<laughs> ลมบ่หมูบ่หมู
ลมดัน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 
เบื้องสูงเบื้องต่ำ
ลมในกายคืออะไรลมในลำไส้เป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นลมแล้วนะนี่ยังเราเป็นลม
ลมหายใจเป็นยังไง เนี่ย เรารู้อยู่เนี่ย ลมนี้แต่ว่า รู้อยู่แต่เราไม่เห็นไง แต่ผู้เห็นลมนั้นน่ะต้องเห็น จิตเห็นลม คือจิตเห็นจิต จึงจะเห็นลมได้เพราะจิตนั้นน่ะ มาจากลมเป็นธาตุของจิต เพราะจิตอาศัยลมเป็นที่เกิดไง อาศัยธาตุเป็นที่เกิดไง
มันต้องเข้าไปเห็น
เราต้อง
ต้องไปจำแนกต้องเข้าไปเห็น
เนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นของละเอียดไง ถ้าเห็นเนี่ยไม่รู้ก็จบอีกอ่ะ
สรุปเราต้องไปเห็น
ต้องไปเห็นอ่ะ
เออ
<laughs> ถูกแล้วละดาวต้องเห็นยังวะ
สรุปแล้วลูกคิดถูกใช่ไหมพ่อ
ถูกไม่เป็นเลยถ้าถูกบ้า
อ๋อโอเคพ่อ
ถ้ามัน
บ้าหมดเนี่ย
เอาบ้าพ่อก็ต้อง
พูดถึง
คะแนนเต็ม10 ครูให้ 100เลยดาว
ถ้ามันไม่อยู่ ปัจจุบันได้ถ้ามันอยู่ปัจจุบันมันก็บ้าสิ นี่มันอยู่ปัจจุบันได้
อ้าวถ้าลูกบ้าพ่อจะทำไงอะทีเนี้ย
ผูกแขนผูกขาได้แล้วนี่ตา
ไม่บ้าหรอก
คิดได้ไง
ถ้าเรารู้ตัวเนี่ยมันจะบ้าไง
มีสติรู้ลม มีสติรู้ลมก็ไม่บ้าแล้ว
อันนี้ลูกชีเชื่อพ่ออยู่
ถ้า
แต่มันเป็นไปนานแล้ว
ยังไงมันก็ไม่บ้า
ค่ะ
ถ้าคนบ้ามันเป็นอย่างนี้
ถ้ามันเป็นไปนานแล้ว
เอ้า
มันผ่านวิกฤต
มันก็จะบ้าตัวพ่อมันเห็นไปทั่วเนาะ
มันบ่เกี่ยว
จิดิ
อืม
นี่ล่ะ
จิกโหลกไปทั่วได้พ่อ
ความเห็นนั่นน่ะ ความเห็นนั่น มันสามารถละได้ละความเห็นได้
ได้พ่อได้
มันจึงไม่บ้าไง
ใช่
ถ้ามันละความเห็นไม่ได้มันก็บ้า
เห็นแล้วรับว่าได้บ้า
แม่นบ่ซั่น
แมน
พ่อจังว่า
มันซ้อนกันอยู่
รอบให้แข็งไง รอบให้แข็งไง
เอกก็ตายแข็ง
พ่อใจไม่ดีเลยพ่อ ก็มันใช่นะ ลูกก็ยิ่งกลัวอยู่พ่อ ลูกจะถามพ่อลูกจะเป็นวิปลาสไหมเนี่ยลูกเห็นคนอื่นเขาเป็นเนาะ
เป็นไปแล้วเดา
พ่อ
มันบ่ผ่านมาขนาดนี้แล้ว
คันถามมันมีปัจจุบันมีนั่นเนี่ยมันจะเป็นวิปลาสไหมล่ะวิปลาสเนี่ยคือติด
ติดไปบ่ได้
มัน
มันมีความเห็น
คือ มันบ่มีปัจจุบัน
ลูกเขายิ่งอธิษฐานอยู่ว่า ขอบารมีหลวงปู่ขอบารมีพ่อขอบารมีพระพุทธองค์ให้ลูกเป็นวิปริตวิปลาสนะพ่อ
ไอ้
ลูกกลัว
นี่ยังกลัวเลยเนาะเรื่องนี้นะพี่บาลา
เอามันโห
โอ้ถ้าลมไม่แข็งอะเป็นจริง
กลัวเลย
มันเสียคนเลยนะ
ๆมันหลายคนแล้วลินะ
มันเสียนะหลวง
เหรอ
ผมเห็นมา
พี่
หลายคนแล้วใช่ไหม
เอ้า
มันเสียเลยสติไม่ดีอ่ะ
ท่านคือท่านบ่
น่า
เอา
เข้าใจ
กลัวนะพี่
จริงๆก็ลมไม่แข็งอะเป็น
แล้วพี่เนาะน่ากลัว
โอ้ไม่เหลือ
ธรรมชาตินี่
ผมเห็นมา 4-5 คนแล้ว
เหรอ
ธรรมชาติของท่าน
เนี่ยสายน้องตานี่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย
เออ เออ
น้องต้องกลัวไง
เห็นมาแล้ว
อืม
พอพ่อพูดอะไรต้อง
คือถ้าเอกคตาแข็งแล้วไม่มีวิปลาสแน่นอน
ถ้ามีเอกตาแข็งไม่มีปัญหา
ไม่วิปลาส
แต่ลูกชีก็มั่นใจพ่อ
พ่อรับประกัน
ถ้าขึ้นไปขนาดนี้ว่ามีทาง
ฮะ มั่นใจพ่อแต่มั่นใจตัวเองด้วยหรือเปล่า <laughs> ต้องมั่นใจตัวเอง
ภายนอก ตัวเองมั่นใจตัวเองไม่เท่านั้นหรอ เสียพ่อว่าเท่านั้นหรอคันเสียพ่อไม่ปัญหา
อัน ถ้ามั่นใจหลาย
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คนที่เป็นวิปลาสคือไม่เชื่อพ่อ
คันตาพ่อนี่คันตาพ่อบ่จริงเนี่ยพ่อว่ายืนกบหน้าพ่อที่โดนแล้วโตไปเห็นพ่อดอก วางเสียไป
แต่
ครูบาอาจารย์เพิ่นผ่านมาก่อนโต
ต้องเชื่อใจพ่อเยอะหรือจะเชื่อใจเราเยอะไม่ได้พ่อ
อ้าว
เพราะว่า
ก็แล้วแต่ของพ่อก็จะมาจะไปเสียใจเจ้าของ
เขาบอกว่า
ถ้าพ่อก็หยั่งไว้ไงแล้วลูกก็หยั่งไว้ไงพ่อ
ก็นั่นแหละ
หยั่งตัวเองไว้ไงไปทางพ่อให้เยอะไงอย่ามาทางเราเยอะ
อย่าไปเชื่อมันเจ้าของ
50-50พ่อไม่เต็มร้อยเจ้าของไม่เต็มร้อย
เสื้อพี่สายนี้ได้กินก๋วยเตี๋ยว
เพราะ
พ่อพ่อจะใช้
แต่เชื่อพ่อเต็มร้อยแต่เชื่อเจ้าของ50-50
พ่อจะใช้คำว่าปัจจตังเฮงซวยอ่ะพ่อจะพูดอย่างเงี้ยถ้าเชื่อตัวเองอะนะ
คืออย่า พ่อบอกว่า
ถ้าเดินสายกลางมันบ่เป็นดอก
คันทายยึดมันทั้งมันตัวเองนั่นนะ ที่ปัจจตังมีแต่ผมอยู่หิติล้วนเฉพาะตนเมื่อรู้ตนแล้วเนี่ยวางตนไม่ได้
เอาพอประมาณ เดินสายกลาง
นั่นน่ะจะช่วย
ถ้ามันอุเบกขาบ่ได้เป็น
มันนี่คันรอบได้แล้วล่ะคันรอบแล้วคันว่างรอบแล้ว
อุเบกขาเนี่ยดับ
คันรู้ปัจจุบันแล้วเนี่ย
โอ้
พ้นตายแล้วเนี่ยพ้นตายแล้วพอมีคนตายแล้ว
นั่นน่ะอยู่ในอุเบกขาเนี่ยดับ
ลูกชีว่าลูกชีมาถึงนี่แล้วก็มันก็ไม่ธรรมดานะพ่อ
โอ
โอ้ยมันเหนือ้โลกแล้ว
โอ้ยพ่อลูกชีบืนบืนพ่อ
มันเหนือโลกแล้ว
ร้องไห้ร้องห่ม
บ่มีใครเฮ็ดได้ดอกดาว
ทุกข์ก็ทุกข์พ่อ
เหนือโลก
ถ้าลูกไม่ศรัทธาพ่อนะ มาอยู่เป็นอย่างนี้นะ
โอ้ยป่านนี้แก้ผ่าแล่นแล้ว
ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้พ่อ เอานี่เรื่องจริงนะเนี่ย
ก็แล้วแต่แล้วแต่พอว่าได้ว่าพอบ่ได้เสียพวกเจ้าเด้ เพราะว่า พอบ่ได้เสียผู้ใดแต่
แก้ผ่าแล่นแล้วสีดาวบ่เสือ
พอเองพ่อก็บ่เสียพ่อเด้ พ่อจังว่าอย่างไรลูกล่ะ
ก็เมียนพ่อ
คันพ่อเสียพ่อ คันพ่อยึดมันถือมันเพราะว่าเป็นตัวตน
ก็เซ็ตคือกัน
มันทำไป
แต่ใครเสือ
พ่อนี่ก็ว่างพอเด้พ่อต้องว่างพวกตัวเด้พ่อโตเฉพาะโตของพ่อต้องว่างพ่อให้ว่างให้ได้
เสือเจ้าของก็เซ็ต
เข้าใจพ่อ
พวกตัวคือกัน
ต้องยึดอย่าไปยึดครูบาอาจารย์
ลูกคิดก็ต้องวางพ่อ
ต้องว่างพออีกเหรอ เพราะอะไร สารีบุตร เธอรู้แล้วไหมว่า รูปของเธอเนี่ยเหมือนเราตถาคตเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เหมือนเราตถาคตเธอรู้แล้วใช่ไหมว่าผู้รู้ของเธอคือพุทธะของเธอนั้นเป็นผู้รู้ใช่ไหม พระพุทธเจ้าข้า เมื่อเธอรู้เธอแล้วพุทธะของเธอเป็นผู้รู้แล้ว พุทธะของเธอเนี่ย ก็เหมือนพุทธะของเรานั่นแหละ เราตถาคตก็วางเรา ไม่ให้มีเรา แม้ว่าพุทธะนั้นจะเกิดด้วยปัญญาก็ตามจะอาศัยปัญญาที่เกิดก็ตามก็ต้องวางปัญญาหรือวางผู้รู้และวางปัญญา ที่ ผู้รู้เนี่ยไปรู้ปัญญา
นี่ไงเสื้อพี่
ปัญญาก็ต้องวางอีก
ชอบตัวเนี้ย
วางอีก
สี
ปัญญาก็ต้องวาง
จนวางอยู่ปัจจุบัน
ทีนี้
แต่ต้องอาศัยมันไปก่อน
แต่ว่าต้องอาศัย
เพราะว่าถ้าไม่มีปัญญามันจะไม่ทั้งรู้ทั้งเห็น
<coughs> ดูก่อนเสียริบุตร เมื่อเธอเข้าใจแล้วเธอวางพุทธะเสีย
มัน จะสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง
ค่ะ
วางผู้รู้เสีย พันเตข้าแต่พระบรมศาสดาผู้เจริญ ผู้รู้นั่น เกิดจากอะไร เป็นเหตุและปัจจัย เกิดจากสติสมาธิปัญญา เมื่อผู้รู้เกิดจากสติสมาธิปัญญาเธอก็ต้องวางสติสมาธิปัญญา เพราะสติสมาธิปัญญาเนี่ยเกิดจากไหนเกิดจากรูป เกิดจากธาตุเธอก็ต้องวางธาตุเธอวางรูปธาตุเพราะฉะนั้นน่ะรูปธาตุตรงนี้เนี่ยมันถึงไหนเป็นถึงที่ไหนทางของมันโน่น อรูปสี่ นามธาตุ นามรูปสี่
ใครไปติดตรงนี้สวยไง
นามรูปสี่นั้นน่ะ อรูปหนึ่ง ก็คือ อรูป มีเจตนา ในว่างของอรูปของรูปนี้ อรูปที่สองก็คือ อรูปคือความว่าง ที่ถูกวางด้วยเจตนา อรูปสามก็คือ ความเห็น ในเจตนาในว่าง ของความเห็นของผู้รู้ อันที่สี่ก็คือ ความหลง ว่างตรงนี้ ว่างทั้งความเห็น เจตนาทั้งความเห็นในว่างของความเห็นเจตนาในความว่างของความไม่มี
อืม
เจตนาในว่างของธาตุอากาศและวิญญาณทั้งหลาย ในความเห็นของอาการ ของสภาวะของธาตุทั้งหลายที่เกิดขึ้น เมื่อเธอเขารู้แล้วเข้าใจแล้วเธอละเสีย ถ้าอย่างนั้นน่ะเธอก็จะไปติด
ติดอารมณ์
อารมณ์
พ่อแล้วอย่างนี้มันจะจำแนกไปจำแนกไปเรื่อยนานขนาดไหนพ่อหรือว่าจนถึงที่สุดของมันจน
เมื่อมันเข้าใจแล้วเนี่ย มันก็อยู่เฉยๆมันก็ว่างเฉย
อ๋อ
มันบ่เอา
ๆมันรอเหตุ
อืมค่ะพ่อ
เมื่อเหตุเกิดขึ้นปั๊บมันก็ละปั๊บเลย
โอ้ใช่พ่อ
ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ทำท่านภูมิเป็นเหตุ
ค่ะ
แล้วก็เฉย
อืม
ชักหัวมัน
เดี๋ยวเหตุใหม่ก็เกิดอีก
เหตุแต่มีกี3เกิดครับแล้วก็เหลือกี4ว่าล่ะ
โอ้
กี4ว่าก็เหลือกี5ว่า แล้วก็เหลือกี6ไปแล้ว
อืม
เอาไปก็กี20ไปแล้ว กี่ร้อยกี่พันเสร็จแล้ว
โหยิงก็บักคาจีหกจี
โอ้ยมันก็จะไปเรื่อยนะตา
เหนือโลกเนาะ
เพราะฉะนั้น กีตัวนี้ กีตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหตุ เมื่อเรารู้กีแล้วเนี่ยกีอะไรก็ตาม เขาจะ สร้างขึ้นจาก ตัณหาผู้อื่นก็ตาม มันจะเราจะเห็นในเราก็ตาม
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้แล้วก็แล้วแต่ท่านใดก็แล้วแต่
อืม
เราก็เฉยใส่
จ้ะอืม
ปัจจุบันภพเท่านั้น ที่เราจะละสามารถละได้
อืม
ถ้าผู้ใดไม่รู้จะพบตัวเอง ไม่รู้การเกิดคำว่ามนุษย์ ตัวนี้ คำว่านาม นามที่เป็นสัตว์ นามที่เป็นสัตว์
ค่ะ
นามที่เป็นสัตว์คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาก็เวทนาสัตว์
ค่ะ
สัตว์สี่ขันธ์เป็นยังไงเล่า สัตว์ห้าขันธ์เป็นยังไงเล่า สัตว์หนึ่งขันธ์เป็นยังไงเล่า ถ้าเธอ ยังเห็นรูปเป็นสัตว์ หรือว่าเห็นรูปไม่เป็นสัตว์
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา
โอ้โห ขาตัว อ่อนเลย
รูปเป็นสัตว์
ขาตัวอ่อน
ใจเป็นสัตว์ ธาตุเป็นสัตว์อากาศเป็นสัตว์
อืม
นี่คือถ้าเธอรู้แล้วเธอก็จะรู้ว่านี่คือ ที่มาของสัตว์เรียกว่าผู้รู้ วางได้แล้วเรียกว่าผู้รู้และวาง
อืม
จึงชื่อว่าเป็นผู้รู้อริยสัจ
อืม
ถ้าเธอไม่รู้ที่มาของสัตว์และไม่รู้ ไม่สามารถดับสัตว์คือวางสัตว์ได้
จิตมันก็จะเป็นสัตว์เหมือนกัน
เธอก็จะเป็นสัตว์ต่อไป
นั่นนะเห็นบ่
ไม่ว่าสี่ขันธ์ห้าขันธ์ขันธ์เดียวก็ตาม
แจ่มแจ้งว่า
เพราะฉะนั้นเธอจงเข้าใจคำว่าสัตว์
ค่ะ
วิญญาณสัตว์จากจักขุ เธอเห็นอะไรก็ตามก็เป็นสัตว์
จ้ะ
เสียงสัตว์ก็เสียงวิญญาณ จมูกก็วิญญาณลิ้นก็วิญญาณกายก็วิญญาณรู้ก็มโนธาตุวิญญาณ เธอติดอะไรไม่ได้เป็นสัตว์
ปัจจุบันอย่างเดียว
ผู้รู้ ฮะ
ปัจจุบันอย่างเดียว
ผู้ปัจจุบัน
มันติดมันเป็นแต่ยังบ่ตายนี่
เนี่ย
แต่ก็ต้องให้เขาไปจำแนกก่อนพ่อให้มัน
ติดสัตว์อ่ะ
เข้าใจก็จะว่าให้เห็นหน่อย
เห็นเหตุก่อนค่ะ ค่ะให้เห็นเหตุ
ท่านรู้ไม่เห็นก็จบ
อืมใช่พ่อ
ถ้าเห็นไม่รู้ก็จบ
จบ
นะ
ไปใจอีหยังไปอีหยังระบาดนี่ บ่เห็นเงียบเห็นยังมันเนาะพ่อเนาะ
เจ้าเสียจักว่า บอกเวทนาเนี่ยเอา ตายถามว่า เอาไม่แง่ตายเป็นเวทนา
จะตอบได้หรือเนี่ย
นะ
ครับ
หลุย
เอาไม้แทงตานี่ เจ็บไหม
เจ็บครับ
เอาไม้แทงหูนี่เจ็บมันแทงตาไหม
เจ็บเหมือนกันครับแต่คนละที่ ถ้าแทงตาก็เจ็บตาแทงหูก็เจ็บหูก็จะเจ็บคนละที่
เจ็บต่างกันไหม
เจ็บต่างกันไหม
ไม่ต่างกันครับความเจ็บ
เอาดูจริงๆนะ แล้วแทงจมูกแทงหูล่ะ
ถ้าถามว่าต่างไหมก็ต่างกันตรงที่ว่ามันแทงมันคนละที่แต่ความเจ็บก็คือเวทนาเดียวกันคือความเจ็บ
เอานะ
อันนี้ ความเห็นผมนะ
เอาฟังนะเอาแทงปากล่ะ
ครับเจ็บที่ปากครับหลวงตา
ความเจ็บที่ปากเจ็บเหมือนกันไหม
เจ็บเหมือนกันครับ
แทงหีล่ะ
เจ็บหีครับ
เวทนาเปลี่ยน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เวทนาเปลี่ยน
เนี่ย
ว่าไปชายหัวเราะดังก็เขาด้วยนะ
เนี่ยเห็นไหม
เอา ก็มันแม่นเนาะ
อ้าว
เอาบอ เจ็บหีเจ็บยังไง
ไม่รู้
ที่อนาคามีพรหมโลก
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่เข้าไปถึงกามตัวนี้ท่านดับกามตัวนี้ไม่ได้ท่านอย่าฝันว่าท่านจะผ่านนี้ไปได้
อ่าฮะ
เพราะการตายตัวนี้มันตายอยู่ที่กามโลกนี้
อืม
รูปนี้
ครับ
ดับกามเลยก็อนาคามี
นั่นคือ เวทนาต่างเวทนา
ครับ
ตาเหลือกตาส้นแล้วแข็งใจแดงคนเดียว เนี่ยความตายที่เกิดขึ้นแท้เนี่ยยังว่าถือว่าตัวเองคนมีความสุขไหมเห็นไหมอ่ะ
อ่า
หลง
ความหลง
หลงกาม
เกิดแก่เจ็บตาย
ใช่ครับ
ความหลง
เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมองไม่เห็นไง
ไม่ได้
ไม่เห็น
มันไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่เราวางมันเอาแต่มันมีแตะไม่ได้แต่วืด
อืม อืม อืม